เปิดบ้านสุนารี ราชสีมายอมยกสมบัติให้กับอดีตสามีทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นคอเพลงลูกทุ่งมาแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักสุนารี ราชสีมานักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่มีผลงานเพลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าสุนารี ราชสีมานั้นจะมีเส้นทางชีวิตที่ยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามทำให้ผู้หญิงคนนี้ยืนหยัดบนเส้นทางสายลูกทุ่งได้อย่างสง่างามรวมไปถึงในเรื่องราวของความรักที่หลายคนไม่เคยรู้ว่า เธอนั้นแต่งงานมีลูกมาแล้วถึงสองคน ตอนนี้ก็โตขึ้นรอแบบไม่เบากันเลยทีเดียว โดยสุนารี ราชสีมาเคยแต่งงานกับ นายพานุมาตร อังกินันท์ หรือผู้ใหญ่เตาะ และมีลูกชายด้วยกันสองคนคือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ แต่ในภายหลังกลับพบว่าสามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว จึงทำให้สุนารี ราชสีมาตัดสินใจหย่าและยอมยกสมบัติให้กับสามีเป็นการแลกเปลี่ยน ในช่วงนั้นเองสุนารี ราชสีมามีชีวิตที่สุดแสนจะระทม เธอนั้นมีเบื้องหน้าที่สวยหรูแต่เบื้องหลังขมขื่น และสุนารีบอกเล่าเรื่องนี้ให้กับหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กมือถือใหม่จนร้องไห้หลังจากนั้นสุนารีก็มีข่าวว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์กับเจนศึก ศรียานนท์บุตรบุญธรรมของพยัคฆ์คำพันธ์ ซึ่งเปิดร้านลายสักที่พัทยาและทำหน้าที่ขับรถให้กับสุนารี ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง และสุนารีก็ได้ตั้งท้องกับเจนศึก แต่สุดท้ายสุนารีก็แท้งลูกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนที่อายุ สี่สิบ ปี อีกทั้งยังจบเส้นทางความรักกับเจนศึกอีกด้วย และเมื่อเดือนมิถุนายนปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุนารีในวัย สี่สิบหก ปีก็ได้ออกมายอมรับว่า ตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับวอลเตอร์ หนุ่มประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่เธอได้เจอกันที่ระหว่างไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง วอลเตอร์เองก็ดูเหมือนจะยอมรับในตัวของสุนารี และสุนารีก็ชื่นชอบตัวของวอลเตอร์เช่นกัน แม้ว่าทั้งสองคนจะมีอยู่อายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปีก็ตาม แต่ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักแต่อย่างใด และปุ้ย พิมลวรรณหุ่นทองคำผู้ที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องการศัลยกรรมกับสุนารีได้ออกมาโพสต์คลิปอัปเดตอาการของสุนารีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่า ศูนย์สวยมาก หลังศัลยกรรม ดึงหน้าหย่อนคล้อยสามส่วนบนกลางล่าง สร้างกรอบหน้าชัด ให้หน้าดูสดชื่นและแก้ไขหนังตาตกค่ะ